แนะนำเรื่องของการระบุข้อมูลเกี่ยวกับวัยอายุหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เราเจอนะคะ เรามาที่ i ก่อนนะคะสำหรับใครที่ใช้ Android นะคะ เลื่อนลงมานะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการคำอธิบายประกอบนะคะ ก็มีช่วงชีวิตให้เลือก คราวนี้ตัวเนี้ยเป็นวัยเด็กว่าน่าจะเป็นปลาดุกนะคะ ตัวลูกปลาดุก มีชีวิตหรือตายเราเห็นว่าเขามีชีวิตนะคะ หลักฐานการปรากฏรู้ได้ยังไงเราก็รู้เพราะว่าเราเห็นสิ่งมีชีวิตถูกไหมคะนั่นแหละค่ะเราก็เพิ่มไป ก็แค่นี้เองค่ะ แต่ตัวนี้ตอนเราเพิ่มอ่ะ เราอาจจะไม่ได้เพิ่มได้ทันที เราอาจจะต้องอัปโหลดเขาก่อน คือ ใส่ข้อมูลแล้วก็คลิกเครื่องหมายสีเขียวที่เป็นติ๊กถูกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราถึงกลับเข้ามาเลือกที่ information แล้วเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างอื่นถ้าเราไม่รู้เราก็เว้นไว้